นี่คือ 10 สุดยอดแข้งชื่อดังเจ้าของเสื้อหมายเลข 10 แห่งสโมสรบาร์เซโลนาก่อนถึงมือลามิน ยามาล part2 1997 ริวันโด แข้งอัจฉริยะชาวบราซิล เขาโชว์ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในสีเสื้อบาร์เซโลนา 113 ประตู 22 แอสซิสต์ 2002 ฮวนโรมัน ริเกลเม่ เพลย์เมเกอร์แห่งยุคชาวอาร์เจนตินา ย้ายร่วมทีมบาร์เซโลนา 11 ล้านปอนด์ ก่อนทำผลงาน 4 ประตู 10 แอสซิสต์จาก 40 นัด 2003 โรนัลดินโญ่ แข้งอัจฉริยะชาวแซมบ้าที่ใช้สองเท้าไร่เวทมนต์บนสนามหญ้า คว้าบัลลงดอร์หนึ่งสมัย 187 นัด 88 ประตู 46 แอสซิสต์ 2008 ลิโอเนล เมสซี่ ยอดแข้งที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกลูกหนัง เติบโตจากบาร์เซโลนาอะคาเดมี่ รับใช้สโมสร 714 นัด ทำผลงาน 627 ประตู 250 แอสซิสต์ 2021 อันซู ฟาติ วอนเดอร์คิดผลผลิตจากลามาเซีย ลงเล่นชุดใหญ่และทำประตูได้ตั้งแต่อายุ 16 ปี ทำผลงาน 27 ประตู 7 แอสซิสต์จากการลงสนาม 123 นัด